นี่นะคะ วันนี้เรามาดูผักชีน้อยๆของเราที่สู้กับหน้าฝนนะคะ และก็มีกระถางนี้นะคะที่เริ่มงอกมาแล้วนะคะ ต้นอ่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะนำผักชีนะคะ เราก็จะขอ เอ่อดึงน้องไปสักหนึ่งต้นนะ <laughs> เพื่อที่จะเอาไปต้มนะคะ ไก่ต้มน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ ถอนรากถอนโคน เอาแค่นี้พอนะคะ เอานิดเดียวพอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาค่ะ ก็มาล้างผักชีนะคะ นี่ค่ะ น้องน้อยนะคะ ไหนๆแล้วนะคะ เปิดน้ำแล้วก็เอาพริกนะคะ มาล้างด้วยเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะคะเตรียมเครื่องนะคะ ก็จะมีกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกได้แล้วค่ะ เครื่องที่จะเอาไว้ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ส่วนไก่วันนี้เราก็เตรียมน่องติดสะโพกเอาไว้นะคะ สองชิ้นด้วยกัน ก็เปิดไฟนะคะ ตั้งน้ำ แล้วเราก็มาดูนะคะว่าเราจะมีรากผักชีนะคะ ที่เก็บเอาไว้ ก็จะเป็นการทำอาหารที่ทานได้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย โอเคค่ะ ใส่รากผักชีสักหนึ่งอันนะคะ จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ สูตรนี้ก็คือจะไม่ปรุงอย่างอื่นแต่อย่างใดเลยนะคะ แต่ว่าจะใช้น้ำปลาหอมๆ ใช้น้ำปลาอย่างดีเอานะคะ แต่ก็รอให้น้ำเดือดและไก่เริ่มสุก แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยมาเติมน้ำปลานะคะ เพราะว่าเราจะมีความแซ่บจากการที่เราตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดรอค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ แล้วก็พริก จากนั้นก็ใส่นี่ค่ะผักชีนะคะ รากผักชีที่เราเก็บมา เพียงแค่นิดหน่อย เริ่มจะแหลกแล้วนะคะ พริกที่ตำ ทีนี้หันมาเห็นนะคะ นี่ค่ะ เดือดกำลังเดือดเลยนะคะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ นี่นะคะ เราก็เลือกน้ำปลาที่แบบหอมหน่อยนะคะ เกรดดีหน่อยนะคะ นี่ใส่ไปประมาณ หกถึงเจ็ด หยดนะคะ จากนั้นก็เบาไฟค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ต้มให้เนื้อไก่เขาเปื่อยก็จะทานอร่อยเลย เมื่อตำเริ่มละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะปรุงนะคะ โดยการที่ใส่ผงนัวนะคะ นิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โอเค แล้วก็น้ำปลาค่ะ นี่นะคะ และเราก็จะบีบมะนาวนะคะหนึ่งลูกครึ่งนะคะ พริกประมาณ สิบ เม็ดนะคะ เมื่อสักครู่ แล้วก็กระเทียม สามถึงสี่ กลีบ แล้วก็คนๆกันนะคะ เพื่อที่จะให้ผงนัวน้ำตาลทรายเข้ากันนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เคยทำขายนะคะ ในร้านปูไข่ดองบายโค้ชโอนะคะ ก็คือเป็นสูตรที่เราตำน้ำจิ้มซีฟู้ดสดๆเลยนะคะ เราก็ชิมก่อนนะคะ อืม รสชาติดีนะคะ แต่ว่าปกติก็จะใส่มะนาวสองลูก เดี๋ยวขอเติมมะนาวเพิ่มนะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ อีกสักสองกลีบนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าคุเลคุเลคนค่ะ นี่ ว้าว ชิมอีกทีนึงนะคะ อืม เปรี้ยวได้แล้วค่ะ เค็มได้แล้วค่ะ ตัดหวานเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็จะลงชามนะคะ แล้วก็โรยด้วยผักชีค่ะ หอมๆนะคะ เมื่อสักครู่ได้แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ด เราก็แอบแวะมาดูไก่แป๊บนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ เริ่มสุกแล้วนะคะ แต่ถ้าเราจะเอาเปื่อยก็คือรออีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้กระดูกเขาโผล่มาก็เริ่มเป็นอันว่าเปื่อยใช้ได้นะคะ อันนี้ยังมีความเป็นเลือดเป็นแดงชมพูอยู่นะคะ ก็น่าจะต้องปิดฝาไว้อีกค่ะ นี่ก็ผ่านไปแค่แบบ สิบนาทีก็น่าจะอีกต้มอีกประมาณ สิบนาทีนะคะ ว้าว คิดว่าโอเคแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ นะคะ ถ้าเขาเปื่อยก็นี่ค่ะ จะไปถึงกระดูกอย่างนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะตักลงชามกันค่ะ ว้าว นี่ โอ้เอาน้ำซุปไปซดด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเฉพาะบุคคล <laughs> เพราะว่าทำแค่แบบเพียวๆแบบนี้นะคะ ใส่แค่น้ำปลา แล้วก็ซดน้ำซุป ส่วนความแซ่บนั้นนะคะ เราก็ไปเน้นที่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เนื่องจากชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดมาก นี่นะคะ เราก็จะตักไป นี่ค่ะ หนึ่งน่องค่ะ แล้วก็ไปตักข้าวกันนะคะ นี่นะคะ ข้าวสวยค่ะ นี่ค่ะ กินมาค่ะ ข้าวร้อนๆนะคะ กับไก่ต้มน้ำปลา มาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูที่เนื้อไก่กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ ว้าว ตัดง่ายเลย เปื่อยมาก ถึงกระดูกเลยเนี่ยเห็นไหมคะ มาค่ะ อืมนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่อร่อยนะคะ เนื่องจากว่าจะมีความชุ่มฉ่ำของน่องที่ติดสะโพกนี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดราดๆเลย ว้าว ทานข้าวกันค่ะ